สวัสดีปีใหม่แล้ว ขอฉันนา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 มา <laughs> ตายแล้วเป็นคนไทยหรือเปล่าวะร้องไม่เป็น สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนสิ้นสุดกับการรอคอยสักทีนะคะ คลิปถูกและดีปี สองพันสิบสี่ มาแล้ว ปีที่แล้วเนี่ย สองพันสิบสาม เนี่ยเจนนำมา สิบสาม ชิ้นถูกและดีนะคะ แล้วรู้สึกเพื่อนๆจะชอบมาก แบบว่ารู้สึกว่าจะเป็นคลิปเดียวเนาะที่ทุกคนดูเจน <laughs> ทุกคนแบบว่าเฮ้ยพี่เจนแนะนำอีกได้ไหมของถูกและดีอยากใช้อยากได้นะคะ วันนี้ก็เลยนำมานะคะ สิบสี่ ชิ้นทั้งหมดนะคะ คือปีที่แล้วเนี่ยเจนทำ สิบสาม ชิ้นเพราะว่าปี สองพันสิบสาม ใช่ไหมปีนี้ก็เลยเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ สิบสี่ ชิ้นนั่นเอง ขอบอกตรงๆว่ามีบางชิ้นนะคะ ที่เป็นชิ้นเดิมเป็นชิ้นที่เคยชอบจากปี สองพันสิบสาม มันหาอะไรที่ทดแทนกันไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันดีจริงๆนะคะ มันเลยต้องมาปรากฏตัวอีกทีนะคะ ในปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะคะไปพูดมากแล้วดีกว่าทุกคนดูจะตื่นเต้นกันแล้วใช่ไหมก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค ชิ้นแรกนะคะ ขอโทษจริงๆ เป็นชิ้นที่หาในไทยแลนด์ของเราไม่ได้นะ เพราะว่าเป็นของ drugstore ของต่างประเทศนั่นเอง Maybelline Baby Skin นะคะ คือตัวเนี้ยดีมาก คือตัวนี้เนี่ยเจนจะพูดได้เลยว่ามันเทียบเท่ากับ Benefit Professional นะคะของ Benefit เนี่ย คือตัวนั้นเนี่ยเขาเคลมไว้ว่าลดรูขุมขนใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันลดรูขุมขนเหมือนกัน แต่เนื้อ texture มันเนี่ยจะคนละแบบ อันนั้นจะเป็นแบบเป็นแบบเป็นสีนิดนึงใช่ไหมอันนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบใสนะคะ เป็นแบบใสๆอย่างเงี้ย ดีเหมือนกัน แล้วเขาก็เคลมไว้ว่ามันเนี่ยจะควบคุมความมันทำให้ผิวอ่อนเหมือน baby skin เลย แล้วก็ แล้วก็ใช่ ก็เท่านั้นแหละ <laughs> ดีแล้วกัน เอาไว้ว่ามันดีนะคะ ชอบที่สุดแล้วในปีนี้ ตัวต่อไปนะคะก็เป็น base เหมือนกัน แต่อันนี้เนี่ยเป็น base Maybelline Pore ใช่ไหมมันยังหาที่ไทยไม่ได้ ก็เผื่ออันนี้ใครหาอาจจะหาง่ายกว่าก็คือ base ของ Etude นะคะ Baby Shoes Base มันใช้ดีมากค่ะ คือมันอะพอเราลงไปก่อนลงรองพื้นเนี่ย มันจะทำให้ผิวเราเรียบเนียนมาก แล้วก็ลงรองพื้นได้ดีขึ้น แล้วเนี่ยมันเป็น base ปรับสภาพผิวใช่ไหมคะ คือมันจะปรับให้ผิวเราสว่างขึ้นนิดนึง แล้วก็ดูเนียนๆ ดูใสๆอะค่ะ ก็มหัศจรรย์จริงก็แนะนำนะคะตัวนี้ รองพื้นในปีนี้เนี่ย คือพูดตรงๆ เห็นในคลิปเนี่ยจะเห็นเจนใช้ Revlon Color Stay เยอะใช่ไหมคะ ฝาดำ Revlon ฝาดำ แต่ตัวนั้นเนี่ยจะปกปิดหนามาก แล้วมันก็จะเข้มข้นมาก คือมันก็เหมาะกับการไปเที่ยวงานกลางคืน หรือว่าไปรับปริญญาอะไรอย่างเงี้ยมันมันดีจริงๆ เพราะว่ามันจะแบบติดทนหน้ามาก แต่อีกตัวหนึ่งที่เจนชอบ L'Oreal นะคะ Royal to Match ที่เจนชอบตัวนี้เนี่ยเพราะว่ามันปกปิดดีมาก และมันเป็นรองพื้นที่บางแต่ปกปิดมากอะค่ะ แต่ Revlon Color Stay เนี่ยที่เจนแนะนำไปเพื่อนๆ ส่วนใหญ่จะพูดกับเจนว่าเฮ้ย มันมี base สีชมพู มันเป็นออกรองพื้นสีชมพูพี่เจนมันหาสียากจังเลยใช่ ก็พูดตรงๆว่า Revlon เนี่ยเอ่อ base ของมันส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นชมพู มันก็มีบางตัวแหละที่เป็นสีเหลือง แต่ส่วนใหญ่เขาจะเป็นสีชมพูเขาจะเป็นสีเนี่ยเขาจะ base เป็นสีโทนเหลืองมากกว่า ก็อาจจะเหมาะกับสาวไทยมากกว่า ก็เลยแนะนำในปีนี้นะคะชนะ ต่อมานะคะพูดถึง eye product ดีกว่า eye product ที่เจนว่ามันถูกและดีจริงนะคะไม่น่าเชื่อเลยนะคะก็คือ Prestige Prime Ready Eye Primer นะคะ เป็น Eye Primer ของแบรนด์น้องใหม่ที่มาในไทยนะคะ คือมันมีมานานแล้วแหละ แต่มันเพิ่งจะเข้ามาในไทยนะคะ ก็คือ Prestige คือตัวนี้เนี่ยเป็น Eye Primer ที่ ดีมากเลยนะ เทียบเท่าได้กับพวก Urban Decay หรือ Too Faced นะ คือเจนว่ามันอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำอ่ะ คือเจนชอบมากนะคะ ถ้าเป็นพวกของยี่ห้ออื่นๆเนี่ยมันอาจจะมีน้ำมันนิดนึง มันก็อาจจะแบบทาไปแล้วก็เป็นน้ำมันนิดนึง แต่อันนี้เนี่ยมันทาไปแล้วมัน matte แล้วมันก็กลายเป็นแป้งเลยค่ะ ก็เลยดีมาก แนะนำแนะนำนะคะ แนะนำครีมอายแชโดว์ของ Essence นะคะ คือเพิ่งได้มาปลายปีนะคะ แต่ก็ชอบมากเพราะว่ามันไม่เหมือน eye base ยี่ห้ออื่นๆ เพราะยี่ห้ออื่นเนี่ยมันจะเป็นครีมใช่ไหมเราต้องคอยขุดจากอีกระปุก pot มันเนี่ย แล้วก็ถูๆแล้วก็กว่ามันจะนวดให้มันอะไรอย่างเงี้ยเกลี่ยมันก็เกลี่ยยาก เพราะว่ามันจะมันจะ rough มันจะด้านมันจะยังไงอ่ะมันจะแห้งๆนิดนึงใช่ไหมคะ แต่อันนี้เนี่ยมันจะมาในค่อนข้างเนื้อออกจะ liquid นะคะ ดีเหมือนกัน แล้วก็สี pigment ดีมาก ก็ไม่น่าเชื่อนะคะ พี่เจนคะแนะนำให้หน่อยได้ไหมคะ eyeliner liquid eyeliner ที่ถูกและดี แต่ก็ติดทนนานนะคะ ก็คือ eyeliner นะคะของ Mistine อ่า Maxi Black นะคะ คือรุ่นนี้ถ้าเกิดใครดูคลิปเจน คลิปเอ่อถูกและดี Liquid Eyeliner นะคะ ก็จะเห็นว่าเจนได้ทดลองตัวนี้ให้ดู เจนชอบตัวนี้มากสุดเลยเพราะว่ามันโดนเหงื่อ มันโดนน้ำ แล้วมันก็ดำมาก แล้วมันก็เขียนง่ายที่สุดแล้ว และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ คือมันไม่แห้ง คือปกติ Liquid Eyeliner เนี่ย เราเปิดได้ประมาณ สามสี่ เดือนอย่างเงี้ย เราจะใช้หรือเราจะไม่ใช้ก็แล้วแต่เนี่ย มันก็จะแห้งไปนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยปีนึงแล้วอะปีนึงยังครึ่งปีแล้วมั้งเจนไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันหลังจากคลิปนั้นที่เจนทำนะคะ แกะออกมามันก็ยังไม่แห้งอะ่ะ แล้วตัวอื่นมันแห้งไปแล้วแต่ตัวนี้มันยังรอดชีวิตอยู่นะคะ ก็เลยประทับใจจริงๆ แล้วมันก็ถูกมากนะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลย Make เอ่อ Mistine นะคะ แบรนด์ Thailand ของเรา ถูกและดีของเรา มีในโลกนะคะ you ก็คือ Maxi Black ของ Mistine นะคะ โอเค Product ต่อไปเนี่ย เป็น Product ที่อาจจะไม่ค่อยเห็นกันนะคะ เพราะว่ามันเป็น Product น้องใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาในไทย ช่วงที่เจนไปญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ฮิตมากไอ้พวกถุงใต้ตาเนี่ย ก็คือ K Palette นะคะ Real Lasting Tear Tank นะคะ คือตัวที่จะทำถุงใต้ตา คือทำให้เราดูแบบตาตุยๆ ดูแบบสุขภาพดี หรือไม่ก็ทำหัวตาได้ดีมาก คือเจนเนี่ย คือมันใช้อย่างนี้ก็คือเปิดหัวข้างบนนี้นะคะ แล้วมันก็จะเป็นน้ำทาลงก่อน จากนั้นเปิดอีกด้านนึงนะคะ มันก็จะเป็นหัว smudge ที่ไว้แตะบนน้ำที่เป็นกาวเมื่อกี้ค่ะ แปะทับลงไปมันก็จะได้กากเพชรได้ shimmer ขาวๆเนี่ยออกมา มันก็จะเหมาะมากกับทานการทำหัวตาหรือว่าถุงใต้ตาก็คือง่ายและเร็ว ปกติเนี่ยเจนไม่ค่อยชอบ ถ้าวันไหนเจนขี้เกียจแต่งหน้าเจนก็จะใช้แค่นี้แล้วก็บูบเสร็จเลย ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรก็แค่ทำให้หัวตาเราดูสดใสพอนะคะ ก็มีอันนี้ที่แนะนำเลยนะคะ โอเค Product ต่อไปนะคะ ก็คือ Mascara Mascara ปีนี้เนี่ย พยายามจะหาตัวอื่นนะ แต่สุดท้ายยังไงยังไงเจนก็ต้องกลับมา Maybelline Falsies นะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่ของเขาก็คือว่ามันจะมี สอง ด้านนะคะ ด้านหนึ่งไว้ปัดหัวตาบน ขนตาบนนะคะ อีกอันนึงก็ ไว้ปัดขนตาล่างนะคะ จะเป็นแบบเล็กกว่านะคะ อันนี้ก็คือดีมากใช้บนและล่างใช้ด้วยกันได้ประหยัดนะคะ แทนที่จะต้องมีอันนึงข้างขนตาบนเล็กอันนึงขนตาล่างมีอันนี้ two in one เลยนะคะ เยี่ยมมาก อีก product หนึ่งของ Maybelline อีกแล้วก็คือ mascara นะคะ มาสคาร่าคิ้วนั่นเอง มาสคาร่าคิ้วเนี่ยเจนหาหลายยี่ห้อมากเลยนะ ยี่ห้อนู่นยี่ห้อนี่ยี่ห้อญี่ปุ่นอะไรเงี้ยใช้มาหมดแล้ว แต่ส่วนใหญ่เนี่ยพวกปัดขนคิ้วเขาเนี่ยจะเป็นแบบวาวๆอ่ะไม่รู้ทำไมสีทองอะไรเงี้ยพอปัดแล้วมันก็จะวาวๆแบบ shimmer ดูคิ้วหลอกๆลวง เดินไปก็มีคิ้วลอยๆอ่ะมันดูแปลกใช่ไหมคะ แต่ Maybelline เนี่ยจะเป็นมาสคาร่าที่ออกเนื้อด้าน คือพอปัดแล้วไปเนี่ยมันก็จะเป็นด้านดูเป็นขนจริงเลย ก็เลยชอบที่สุดแล้วก็คือ Maybelline Fashion Brow twenty-four Hour Coloring Mascara นะคะชอบมาก ถูกและดีอีกตัวนะคะผลิตภัณฑ์คิ้วเนี่ยมีเยอะมาก มีให้เลือกเยอะมาก แล้วก็ถูกทุกตัวเลย ยี่ห้อผลิตภัณฑ์คิ้วเนี่ยถูกและดีมันมีเยอะมาก แต่ปีนี้เนี่ยเจนพยายามดูว่าเฮ้ยอะไรที่มันเป็นของใหม่เนาะเพื่อนอาจจะเฮ้ยตื่นเต้นกับของใหม่มากกว่าของเก่าใช่ไหมก็เลยอยากจะแนะนำ Coslook นะคะ Coslook เอ่อ Eyebrow Slim Eyebrow Pencil นะคะ คือตัวนี้ดีมาก คือมหัศจรรย์มาก เพราะว่ามันเนี่ยมีหัวที่ค่อนข้างเล็กและเป็นหัว automatic นะคะ มันก็เลย เอ่อไม่ต้องเหลา สิ่งที่ดีของมันหนึ่งคือไม่ต้องเหลา ต่อมาคือ มันเล็กแล้วมันควบคุมง่ายว่าเราจะเขียนเส้นคิ้วเนี่ย ถ้ามันมีอะไรที่ใหญ่แบบ หัวดินสอใหญ่ๆเนี่ยมันจะควบคุมลำบากแล้วก็กลายเป็นคิ้วปลิงเขียนแล้วกลายเป็นคิ้วหนาใช่ไหมแต่พอมันเป็นเส้นเล็กอย่างเงี้ยมันเขียนแล้วควบคุมง่ายกว่าเจนก็เลยแนะนำว่ามันเป็นของที่ดีที่สุด และอีกด้านหนึ่งของมันก็คือเป็น spooky brush ก็คือไว้แบบถูให้มันให้ blend อะไรเงี้ยให้คิ้วหัวคิ้ว blend นะคะ ก็ดีที่สุดแล้วของคิ้วนะคะ พวก drugstore เนี่ยหาพวก highlight cream ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่ แต่ของ Essence เนี่ยดีมากก็คือ So Glow Essence นะคะ เป็น Highlight Cream Brush นะคะ และ Highlight อีกตัวหนึ่งเลยก็คือของ Catrice นะคะ Prime and Fine Highlight Powder Luminize Glow นะคะ คือตัวนี้เนี่ยเป็น Highlight ที่สีสวยมากและมันมันให้ความ glow แต่ไม่ได้ glittery แบบ หน้าเป็น shimmer เยอะมากอะไรขนาดนั้น ก็คือมันให้ความพอดีอะค่ะ มันจะให้ glow นิดๆอย่างเงี้ยนี่เจนก็ใช้อันนี้ปัดอยู่นะคะ มันจะ glow นิดๆหน่อยๆ มันจะไม่ glow แบบเกินไป overload เกินไปนะคะ ก็อันนี้นะคะถูกและดีเหมือนกัน ผลิตภัณฑ์ bronzer นะคะ พูดตรงๆว่า bronzer ตามท้องตลาดเนี่ยมันหายากมาก เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว bronzer มันจะชอบมีติ่งสีส้ม เจนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันชอบมีติ่งสีส้มนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เจนชอบที่สุดแล้วก็คือ เอ็น วาย ซี พูดตรงๆมันก็มีติ่งสีส้มแหละ แต่มันไม่ส้มจนเกินไปนะคะ มันส้มพอมันมันน้ำตาลพอดี ข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือว่ามันเนื้อด้าน อีกอย่างหนึ่งที่เจนชอบก็คือว่าเจนไม่ได้ใช้กับการปัด bronzer อย่างเดียว แต่เจนใช้กับการใช้เป็นสีอายแชโดว์ด้วย เพราะว่าเป็นสีน้ำตาลที่สวย มันเป็นสีน้ำตาลที่มันเหมาะกับการไว้คัดเบ้ามากจริง ๆนะคะ เจนก็เลยใช้นี้เป็นสีอายแชโดว์ด้วยแล้วก็คุ้มแล้วก็ดีจริงๆชอบ คือจริงๆนะ คือเจนไม่เห็นว่าใครเอาไปใช้เป็นอายแชโดว์แต่เจนใช้เป็นอายแชโดว์นะแล้วเจนรู้สึกว่ามันดีมาก ก็เลยอยากแนะนำให้ทุกคนเอาไปลองเป็นอายแชโดว์ดูตัวไฮไลท์ของเรานะคะ คือสาวไทยเนี่ยเรารักการมีลิปสติกหลายสีเนาะ เรามี ห้า แท่งเราไม่พอ เราต้องมีเป็น สิบ แท่งนะคะ ถ้าจะมีเป็นสิบแท่งเนี่ยถ้าเราใช้ของแพงเนี่ยมันก็ไม่ไหวใช่ไหมเราเลยต้องใช้ของถูกและดี ของถูกและดีปีนี้นะคะ ของลิปสติกเนี่ยเจนก็เลยยกให้ตัวนี้เลย Cover Girl Cover Girl เนี่ยยังไม่เข้ามาในไทยใช่ไหมแต่เราไปหาร้านตามร้านฮิ้วได้เพราะว่าเจนว่ามันดีมาก คือมันเป็นลิปสติกที่ติดทนมาก แล้วก็เป็นเนื้อค่อนข้าง matte และสี pigment ดีที่สุด ที่สุดอะเจนว่ามันที่สุดของที่สุดแล้วอะสี pigment มันดีกว่าพวก high-end อีกนะคะ เจนว่าเจนชอบ เจนชอบมาก ไม่รู้ไม่รู้จะพูดยังไง คือชอบจริงๆ สีที่เจนชอบนะคะก็คือ Hot Passion ถ้าเป็นสีนูดก็คือ สองห้าห้า ถ้าเป็นสีชมพูที่เจนชอบก็คือ สี่ศูนย์ห้า นะคะ Fairy Tale คือพูดตรงๆนะทุกสีสวยมาก ก็อยากให้เพื่อนๆไปลองดูนะคะ มันมัน work มัน work นะคะ ไม่มีอะไรจะพูดมัน work นะคะอยู่ ก็โอเคก็หมดแล้วนะคะ สิบสี่ ชิ้นทั้งหมดของปี สองพันสิบสี่ ที่เจนว่ามันถูกและดีและเจนอยากแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ แต่ทุกคนอาจจะคิดว่า สิบสี่ ชิ้นอาจจะน้อยไปใช่ไหมแบบไม่พอนะคะ กระเป๋าตังเงินเหลือเยอะนะคะ โบนัสปีนี้ท้ายปีได้เงินเยอะก็อยากจะช็อปอีกใช่ไหมเจนก็เลยจะมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ เป็นคลิปเวอร์ชันภาษาอังกฤษที่เจนจะรวบรวมของที่เจนชอบทั้งหมดของปี สองพันสิบสี่ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของถูกของแพง category น้ำหอม category เครื่องสำอาง หรือว่าของใช้ในห้องน้ำนะคะ คือรวบรวมทั้งหมดเลยในคลิปต่อไปนะคะ แต่มันจะเป็นคลิปเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็ ฝากให้เพื่อนๆไปดูกันด้วยกัน <laughs> ฝากทุกคนติดตามแล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่ I have a lot of fragrance, but the one that I like the most, I would say, is Elizabeth James. It smells very good, like amazing smell. It have like musk, flower. I don't know, but it smells very feminine and you can wear it on morning and still on the night. I think it's like a go-to perfume scent. So.